สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าพเนจรพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางข้ามกาลเวลา ไปสัมผัสกับเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจของมนุษยชาติ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการเดินทางที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะเรา จะไปยังจุดเริ่มต้น ของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเรียกว่า อารยธรรม ลองนึกภาพดูสิครับว่า ถ้าไม่มีการเขียน เรา จะรู้ประวัติศาสตร์ได้อย่างไร ถ้าไม่มีวงล้อ เรา จะเดินทางได้อย่างไร ถ้าไม่มีกฎหมาย สังคมของเรา จะเป็นอย่างไร คำตอบของคำถามเหล่านี้ทั้งหมด เริ่มต้นที่ดินแดนแห่งนี้ครับ เมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้วที่มีชื่อว่า เมโสโปเตเมีย นี่ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าเกี่ยวกับอดีตนะครับ นี่คือเรื่องราวที่พิสูจน์ให้เห็นว่า มนุษย์เราสามารถสร้าง สิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ขึ้นมาได้ เมื่อเรามีความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือกัน จากนี้ไป เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเราจะพาทุกท่าน เดินทางไปพบกับ ชาวซูเมเรียน ผู้บุกเบิกโลก ไปตลอดกาล ผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นก่อนนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งถ้าตรงกับประเทศไทยของเราก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ช่วงนั้นในบ้านเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง กันพอดีนะครับ ในปี สองสี่เจ็ดห้า แต่อีกฟากหนึ่งนะครับ นักโบราณคดีชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าเซอร์เลโอนาร์ดวูดลีย์ ได้ทำการขุดค้นพบเมืองอูนะครับ เมืองโบราณ ในประเทศอิรัก สิ่งที่เขาค้นพบนะครับ เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล เขาค้นพบสุสานนะครับ สุสานหลวงที่มีอายุราวๆ สี่พันห้าร้อย ปี พบเครื่องประดับทองคำที่ประณีต รวมถึงหมวกทองคำของพระนางปูอาบี และที่สำคัญที่สุดคือ แผ่นดินเหนียวหลายหมื่นแผ่น ที่มีอักษรคูนิฟอร์มเขียนอยู่ เมื่อนักวิชาการสามารถแปลอักษรเหล่านั้นได้ พวกเขา ก็ค้นพบว่า นี่คือบันทึกการค้าขาย กฎหมาย เรื่องเล่า และความรู้ต่างๆ ของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่เราเคยรู้จักมา ใช่แล้วครับ ก็คืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมืองอูที่เซอร์ลีโอนาร์ดวูลลี่ขุดค้นอยู่นั้น เป็นหนึ่งในเมืองที่สำคัญนะครับ ของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในอิรักปัจจุบัน และส่วนหนึ่งของซีเรีย ตุรกี และอิหร่าน คำว่าเมโสโปเตเมียนะครับ เป็นชื่อที่ชาวกรีกโบราณตั้งขึ้น โดยเมโสเนี่ยแปลว่ากลาง และโปตามอส แปลว่าแม่น้ำ ส่วนชาวซูเมเรียนเนี่ยครับ เรียกดินแดนของตนเองว่า กีแอนกี หมายถึงแผ่นดินของกกครับ เพราะในบริเวณลุ่มแม่น้ำจะมีต้นกกขึ้นเป็นจำนวนมาก ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวของชาวซูเมเรียนนะครับ มาดูกันก่อนว่า โลกเปลี่ยนแปลงอย่างไรจนเกิดอารยธรรมมนุษย์ขึ้นมา เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาลนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้น ที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการปฏิวัติเกษตรกรรม หรือ Neolithic Revolution มนุษย์เริ่มเรียนรู้การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะบริเวณลิ่มที่อุดมสมบูรณ์ หรือ Fertile Crescent ซึ่งหมายถึงบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส และแม่น้ำไนล์ที่เป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมโบราณ ซึ่งตรงนี้รวมถึงเมโสโปเตเมียด้วยนะครับ ตามหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบ การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบอย่างมากนะครับ เมื่อมนุษย์สามารถผลิตอาหารเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาการล่าสัตว์และเก็บของป่าอย่างเดียว ทำให้เกิดการเกินดุลหรือ surplus ของอาหาร คือจำนวนอาหารมีมากนะครับ ตอบจำนวนปริมาณของประชากร เมื่อมีอาหารเหลือ ผู้คนบางส่วนจึงไม่ต้องทำงานในด้านการผลิตอาหารตลอดเวลา สามารถทุ่มเทให้กับงานอย่างอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำเครื่องมือ การค้าขาย หรือศิลปกรรมเป็นต้น นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ของการแบ่งงาน ซึ่งเป็นรากของอารยธรรมของมนุษย์ ต่อไปเราจะมาดูของ การเกิดขึ้นของชาวซูเมเรียนกันนะครับผม หากเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ชนกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าชาวซูเมเรียนเนี่ย ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมโสโปเตเมียตอนใต้ บริเวณที่ เรียกกันว่าซูเมอร์ ต้นกำเนิดของชาวซูเมเรียนยังคงเป็นปริศนา ภาษาซูเมเรียนไม่สามารถจัดอยู่ในตระกูลภาษาใดที่เรารู้จักเลย ทำให้นักวิชาการ เชื่อว่า พวกเขาอ่านมาจากภูมิภาคอื่น หรือ อาจเป็นชนพื้นเมืองที่พัฒนาขึ้นในท้องถิ่น ชาวซูเมเรียนนะครับ เป็นกลุ่มแรก ที่สามารถสร้าง นครรัฐโดยแต่ละเมืองเป็นอิสระมีผู้ปกครอง และเทพเจ้าประจำเมืองเป็นของตัวเอง สำหรับเมืองที่สำคัญนะครับของชาวซูเมเรียน ที่มีการค้นพบตามหลักฐานทางโบราณคดีได้แก่เมืองอูรุกนะครับ จัดเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น หรือถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คงจะเป็นเมืองหลวง มีประชากรประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนนะครับ ตามประมาณการของนักโบราณคดี อูรุกปัจจุบันนะครับ คือดินแดนโบราณที่เราเรียกว่า วอกา ตั้งอยู่ใกล้เมือง อัลซามาวา ทางตอนใต้ของอิรักในปัจจุบันนะครับ เมืองที่สองนะครับได้แก่ เมืองอู เมืองอูเนี่ยเป็นเมืองการค้าที่สำคัญ ที่นี่นะครับจะมี วิหารอย่างซิกุรัต ที่งดงาม และเป็นแหล่งที่ค้นพบโบราณวัตถุสำคัญมากมายนะครับ ปัจจุบัน เมืองนี้อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิรักนะครับ ใกล้กับเมือง นาซิริยา เมืองที่สามนะครับก็คือเมืองลากาสนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีเอกสารและศิลปกรรมที่สำคัญสำคัญมากมายนะครับของชาวซูเมเรียน ปัจจุบันนะครับเมืองนี้อยู่ใกล้กับเมือง อัลไฮบานะครับ ทางตอนใต้ของอิรัก อีกเมืองหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ก็คือเอริดุ นะครับ เป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ และถูกชาวซูเมเรียนเนี่ยยกย่องให้เป็นเมืองแรกของมนุษยชาตินะครับ หรือ The First City ตามตำนานของพวกเขา เมืองนี้นะครับปัจจุบันนะครับอยู่ใกล้เมือง เทลอาบูซาเรนซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอิรักนะครับผม ชาวซูเมเรียนนะครับยังมีการคิดค้นนวัตกรรมสำคัญสำคัญหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราเลยนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นล้อ มีการพบหลักฐานนะครับการใช้ล้อในเมโสโปเตเมียตั้งแต่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตกาลนะครับผม อีกทั้งชาวซูเมเรียนยังมีการออกแบบระบบการเขียนนะครับพัฒนาขึ้น ประมาณ สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับ เริ่มจากสัญลักษณ์ง่ายๆ จนพัฒนามาเป็นอักษรคูนิฟอร์ม และระบบตัวเลขฐานใช้ในการคำนวณและวัดเวลา ซึ่งเราใช้หลักการนี้อยู่จนถึงปัจจุบัน สำหรับการประดิษฐ์ การเขียนเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาตินะครับและมันเริ่มต้นในเมโสโปเตเมีย การเขียนของชาวซูเมเรียนนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในข้ามคืนแต่เป็นการพัฒนาที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตามหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ค้นพบ เริ่มจากระบบโทเค็นประมาณ แปดพัน ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นชิ้นส่วนดินเหนียวเล็กๆรูปร่างต่างๆใช้แทนสิ่งของต่างๆในการนับและบันทึก ต่อมาประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับชาวซูเมเรียนเริ่มกดรูปโทเค็นลงบนแผ่นดินเหนียวแทนการใช้โทเค็นจริง และประมาณ สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับสัญลักษณ์เหล่านี้เริ่มถูกลดรูป กลายเป็นสัญลักษณ์ที่เขียนด้วย สไตลัส ซึ่งเป็นไม้เขี่ยแหลมๆการเขียนบนดินเหนียวนะครับด้วยสไตลัสเนี่ยทำให้เกิดรูปร่างคล้ายลิ่ม จึงเรียกอักษรนี้ว่า คูนิฟอร์มคูนิฟอร์มเนี่ยมาจากภาษาลาตินนะครับที่หมายถึง รูปลิ่ม จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเกิดขึ้นเมื่อสัญลักษณ์เหล่านี้เริ่มแทนด้วยเสียงแทนที่จะแทนแค่สิ่งของทำให้สามารถเขียนภาษาได้ซับซ้อนมากขึ้น หลักฐานการเขียนแรกๆนะครับที่ค้นพบส่วนใหญ่เป็นบันทึกทางเศรษฐกิจเช่น รายการสินค้าการนับปศุสัตว์การบันทึกการแจกจ่ายอาหาร ตามที่พบในแผ่นดินเหนียวจากเมืองอูรุก เพียงแค่การประดิษฐ์การเขียนเท่านั้น ชาวซูเมเรียนก็เปลี่ยนแปลงวิถีของมนุษยชาติไปตลอดกาลนะครับ จากการบันทึกธุรกิจง่ายๆกลายเป็นพื้นฐานของความรู้กฎหมาย วรรณกรรม ที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานถึง ห้าพัน ปี แต่การเขียนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับในตอนหน้า เราจะได้เห็นว่าชาวเมโสโปเตเมียเนี่ยใช้การเขียนนี้สร้างสรรค์อะไรได้บ้าง จากวรรณกรรมเรื่องแรกของโลกไปจนถึงระบบศาสนาและสังคมที่ซับซ้อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปของซีรีส์เมโสโปเตเมีย อี พี สอง สำหรับวันนี้เรื่องเล่าพเนจรขอลาไปก่อน เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดเล่าขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราครับ สวัสดีครับ